เผ็ดมัน UNCUT
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงนี้กับเผ็ดมัน UNCUT
ใช่แล้วประเด็นร้อนประเด็นเด็ดเราจะมาต่อกันที่นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครให้ดาวได้ก็แบบจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขออนุญาตนะวันนี้เรื่องยาวนิดนึงเพราะว่าอันนี้ถามแม่น้ำหนึ่งโดยตรงจากทางโทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ
คือหลายคนคงจับประเด็นดราม่าจากเจ๊มอยนะฮะเจ๊มอย108เพิ่งลงไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าประมาณ2ชั่วโมงละเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ ค่ะ
เน็ตไอดอลคนหนึ่ง
ที่
เดี๋ยวขออนุญาตพูดชื่อเต็มเลยละกัน
พูดได้เหรอ
พูดได้ไม่เป็นไรเพราะดิฉันทราบข่าวมาทั้งหมดแล้ว
แล้วเหมือนคนก็จะรู้แล้วด้วย
ที่นี่ที่แรกรายการแรกที่ทราบข้อมูลทั้งหมดแบบ Exclusive
อ่า
นะฮะแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปข่าวในเรื่องของ
โอเค
เล่าเลยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาเล่ากันคุณผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานนี้นะฮะตอนที่นาเนี่ยนะฮะกำลังจะลงเครื่องบิน
<laughs> เออ
ก็มีทางแม่น้ำหนึ่งทักมาคุยบอกว่า
เขาทักเรามาเองเลยเหรอพี่แอนนา
ใช่
อุ้ย
คือตอนนี้หลายคนคงเห็นโพสต์แล้ว
ค่ะ
โพสต์ต้นเหตุนะฮะเป็นโพสต์ของผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
โพสต์ขึ้นมาใจความประมาณว่าเดี๋ยวขอขึ้นโพสต์ก่อนนะ
ค่ะ
ความรักความถูกต้องอันไหนมาก่อนกันแต่ดูแล้วทุกวันนี้เงินมาก่อนค่ะ
อืม
มีลูกด้วยกัน2คนจ้าหวังให้ไปทำงานเลี้ยงครอบครัวกลับไปแอบแซบกับเจ้านายซะงั้น
อืม
หย่ากับกูก็ยังไม่หย่าผู้หญิงก็เกินคน คนรู้จักทั่วประเทศ
อืม
ดังเรื่องเลขคนเคารพนับถือก็เยอะ
ค่ะ
นะฮะ โอ้โหคำแรงมากเลยอะนะฮะเขียนว่าผัวก็ยังไม่หย่าใบสมรสอยู่คาอกยังจะไปเล่นกัน บอกเราต่างคนต่างอยู่เราเลี้ยงทีก็ชวนแต่หย่าอย่างเดียว
อืม
ผู้หญิงคนนี้เหรอคนดีนี่เหรอคนมีศีลธรรมนะฮะแล้วก็ฝากกันช่วยแชร์หน่อยนะคะไม่ต้องแชร์อ่านข่าวให้แล้วนะคะทีแรกเราก็ไม่อะไรแต่ทำกับเราขนาดนี้คำพูดที่ออกมาเหมือนคำของคนที่ไม่เคยรักกัน
<laughs>
อันนี้เราเล่าให้ฟังใน2มุมเนาะมุมแรก คือผู้หญิงคนนี้ชื่อเอิญเอิญนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นภรรยา
ของผู้ชายคนนี้
ของลูกน้องแม่น้ำหนึ่ง
ค่ะ
คือแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาจะมีลูกน้อง
ค่ะ
นะลูกน้องผู้ชายอยู่ในออฟฟิศ
ค่ะซึ่งก็มี
ซึ่งช่วยทำงานเงินเดือน 9,000 บาท
โอ้
นะฮะ
คือมีข่าวมาว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยไปกิ๊กกับพนักงานในออฟฟิศผู้ชาย
ใช่
ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ย ก็เป็นสามีของเอิญเอิญที่มาโพสต์เรื่องนี้เนี่ยแหละ
ถูกต้องแล้วเราก็ถามกลับไปว่าสรุปแล้วแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะฮะไปแย่งแฟนเขาจริงๆหรือเปล่า
เออ
แม่น้ำหนึ่งเขาก็แฟร์เขาก็บอกเลยนะว่าหนูยังไม่ได้อะไรกับเขานะพี่หนูเลิกกับผัวหนูเนี่ยสามีหนูเนี่ยคนเก่าเนี่ยเขาเลิกกันเพราะว่า
ค่ะ
เขากับสามีเนี่ยไม่ได้มีมือที่สามนะ
ค่ะ
คนมันจะโยงไปว่าเนี่ยเพราะแม่หนึ่งไปมีสามีใหม่เลยเลิกกับสามีเก่า
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเลิกกับสามีเก่าเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องการทำงาน
ค่ะ
คือแฟนเขาอะมันมีช่วงหนึ่งที่มันจะมีประเด็นดราม่าต่างๆแล้วแฟนเขาก็มัวแต่เล่นเกมเล่นโทรศัพท์
อ่า ค่ะ
แม่หนึ่งเขาเลยน้อยใจว่าทำไมไม่ช่วยเขาคิดช่วยเขาทำงาน
ไม่สนใจไม่ดูแลไม่ support
เขาก็เลยเลิกกัน
แต่ยังไม่หย่า
แม่หนึ่งกับสามีเลิกกัน
สามีแต่ยังไม่หย่า
แล้ว นะ
อ่า
แล้วก็พอแม่น้ำหนึ่งกับสามีเลิกกันปุ๊บ คราวที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาว่างไม่มีใคร
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหนุ่มออฟฟิศคนนี้
ค่ะ
มาคุยด้วย
ก็
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคุยด้วยเฉยๆ
คุยไปคุยมา
ฉันก็เลยถามย้ำกลับไปว่าแม่ คุยด้วยจริงหรอแกก็บอกว่า พี่แอนหนูโสดเนาะหนูเพิ่งเลิกกับสามีหนูยังไม่เปิดรับใครเข้ามาในชีวิตตอนนี้หรอก
ค่ะ ก็คือแค่คนคุยหยอกไปหยอกมา
หนูก็คุย เพื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็แบบช่วยความแบบคือความเครียดอะที่เคย ก็ไม่สมควรถ้าถามหนูก็ไม่สมควร
เออ แต่แม่น้ำหนึ่งคุยอย่างเงี้ยคือเลิกกับแม่น้ำหนึ่งเลิกกับสามีใช่ไหมอยู่ในกระบวนการหย่าหรืออะไรก็ว่าไปแต่
ใช่เขาอยู่ในกระบวนการเคลียร์อยู่เคลียร์ไม่จบ
แต่ผู้ชายคนนี้ที่แม่น้ำหนึ่งไปคุยอ่ะแม่น้ำหนึ่งรู้
เป็นเด็กในออฟฟิศ
ไหมว่าเขามีแฟนแล้ว
ตอนแรกไม่รู้ว่ามีเมียแล้วตอนแรกก็ไม่รู้แต่พอมารู้ตอนหลังเนี่ยก็เลยคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ข่าวมันตีออกไปมันเหมือนประมาณว่าแม่หนึ่งกับผู้ชายคนนี้ได้กันแล้ว
อ่า แต่จริงๆคือ
แต่ที่จริงคือคุยกัน
ยังไม่ได้
อยู่ในระหว่างคุยกัน
ค่ะ
แล้วในระหว่างคุยกันเนี่ยนะฮะ เราไม่รู้เราจะโทษใครดีนะเพราะผู้ชาย ก็แคป ข้อมูลบางอย่างมาบอกแม่หนึ่งว่า เราพูดไปแล้วมันจะดราม่าสิแต่เราต้องพูดเนาะเพราะเราพูดมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
คือมันมี2ประเด็นประเด็นแรกคือแม่หนึ่งไปคุยกับผู้ชายคนนี้ที่เขามีเมียอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็เลิกคุยแล้วเขาก็น่าจะแบบพยายามออกห่างกันละ
พอแม่น้ำหนึ่งรู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเมียก็เลยเลิกคุย
ก็เลยจะหยุดคุยแล้วไม่คุยละ
อ๋อ
แต่ ทางอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะเขาก็มีแชทส่งออกมานี่เป็นแชทลับนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เปิดเผยให้ดูนะฮะ
ค่ะ
เป็นแชทเขียนประมาณว่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลย
<laughs>
อย่าไปอย่าเอาตังมาผู้หญิงบอกว่าเอาตังมาผู้ชายบอกว่ากูไม่มีมึงจะเอาเท่าไหร่ผู้หญิงก็บอกว่าไม่มีก็ไม่หย่า คราวนี้ผู้ชายก็บอกว่าเท่าไหร่
อ้าว
อารมณ์ว่าถ้าหย่าเท่าไหร่ผู้หญิงก็บอกว่า2 ล้าน
อ้าว
นี่ไงฉันให้เธออ่านข้อความ อันนี้แชทผู้ชายผู้หญิงก็คุยกันผัวเมียคุยตกลงกัน แต่ฉันก็เลยถามกลับแม่หนึ่งว่า แล้วถ้าเขาเลิกกันแม่หนึ่งจะยอมจ่าย2 ล้านให้ผู้ชายเอาให้ผู้หญิงไหม
ค่ะ
แม่หนึ่งผมไม่จ่ายเพราะหนูก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าต้องคุยกับผู้ชายคนนี้หรือว่าต้องเอาผู้ชายนี้เป็นสามีด้วย
เดี๋ยวนะ นี่มันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมเหมือนคดีพลิกอ่ะเพราะว่า
เธองงไหมนี่
ฉันงงตรงนี้เพราะว่า
นี่ไงข้อความต่อทำไมไม่จบกันดีๆวะผู้ชายก็บอกว่าทำไมไม่จบกันดีๆวะผู้หญิงก็บอกว่าทำไม จบกันดีแล้วนี่ก็ กูไปยุ่งอะไรกับมึง เลิกกันแล้วไม่หย่ามึงให้อิสระเอา2 ล้านมา
ยังพูดเรื่อง 2 ล้านอยู่
กูจะไม่ยุ่งกับมึงเลย แล้วผู้ชายก็บอกว่ากูจะหาที่ไหนได้ แล้วผู้หญิงบอกว่าถ้าไม่ให้ก็เลิกพูดเราก็ไม่รู้นะผู้หญิงอ่ะคุยเพราะว่าความประชดหรือเปล่า แต่เรามองว่าอย่างนี้เอาจริงๆเนาะจากที่เราฟังมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วว่าตอนนี้ผู้หญิงไม่รู้ว่าประชดกับคำว่า2 ล้านบาทเนี่ยประชดหรือว่าอยากได้จริงแต่เรามองว่า เรื่องในครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นนานาเนาะนานาว่าเคลียร์กันให้จบก่อน อย่าเพิ่งมาแฉไปแฉมาเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าตอนนี้ คือตัวแม่น้ำหนึ่งเองอ่ะเขาก็เลยมองว่า เรื่องไหนจริงเขายอมรับอย่างเรื่องที่เขาบอกว่าคุยเนี่ยคุยจริงไหมจริงเขายอมรับด่าเขาได้ถ้าจะด่าเรื่องคุยเนี่ยแต่ถ้าจะบอกว่ามันมีอะไรเกินเลยเนี่ยเขาบอกเขากล้าสาบานจุดธูปสาบานเลยว่า
ไม่มี
เขายังไม่มีอะไรเกินเลยกับผู้ชายคนนี้เพราะรู้แล้วผู้ชายนี้มีเมีย
ค่ะ แต่สงสัยค่ะ
คราวนี้ ฉันมองว่าผู้ชายคนนี้ ต้องจบนะ ต้องจบคือต้องเลือกหนึ่งทางแล้วต้องเลือกแล้วต้องเด็ดขาดด้วย
ก่อนที่จะเลือกอ่ะเจตนาของผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาคุยกับแม่น้ำหนึ่งคืออะไรก่อน
เราไม่อยากพูดในทางไม่ดีเลยอะ
เพราะว่ามีการคุยกับเมียด้วยแล้วเจตนาของเมีย คืออะไรก่อน
ให้พูดตรงๆไหม
พูดได้เหรอ
เราว่าแม่น้ำหนึ่งรวย เราพูดตรงๆเลยเราว่าแม่น้ำหนึ่งรวยแม่น้ำหนึ่งมีเงิน
คือสมมุติถ้าเรื่องเงิน2
แล้วเขาสวย
ล้านอย่างนี้นะ ระดับแม่น้ำหนึ่งอ่ะถ้าสมมติรักใครสักคนชอบใครสักคนเนี่ยมากกว่า2 ล้านเขาก็ให้ได้
จ่ายได้ ใช่แต่
แต่เคสนี้ก็คือแม่น้ำหนึ่งน่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
นี่ก็ถามนี่ถามแม่น้ำหนึ่งเลยว่าแม่น้ำหนึ่งไปเรากับผู้ชายคนนี้
จากที่อ่านตรงนี้นะ
มันมีความตื้นลึกหนาบางแค่ไหน
ยังไง
แม่น้ำหนึ่งก็บอกว่าเขาเป็นคนดีพี่เขาคือเอาใจหนูดีแต่ถ้าในเชิงชู้สาวแม่น้ำหนึ่งก็บอกว่าถ้าในเชิงชู้สาวหนูก็ต้องคิดเพราะว่าเขาก็มีเมีย แล้วถ้าหนูจะไปเอาผัวเข้ามาเนี่ย คือประเด็นเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่เขาบอกว่าหนูเองเนี่ยนะคะนั่งสวดมนต์นั่งไหว้พระไหว้เจ้าแต่หนูจะมานั่งทำผิดศีลมันก็แปลกเขาก็ให้ประเด็นนี้มาเราก็ไม่รู้จะเชื่อใครแต่เป็นว่าถ้าสรุปเรื่องนี้เรามองว่าอย่างนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
รอดู ว่า สรุปแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะฮะจะทำยังไงต่อเรื่องนี้เราว่าถ้าจะผิดเนาะเราว่าผู้ชายผิด
นั่นน่ะสิเพราะตัวเองต้องรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองมีภรรยาแล้วมีลูกแล้ว
ถูกต้องผู้ชายต้องรู้อยู่แก่ใจสิว่าตัวเองมีภรรยามีลูกอยู่แล้วจะไปยุ่งกับแม่น้ำหนึ่งทำไมแล้ว
นั่นน่ะสิจะมาฉวยโอกาสตอนที่เขาเพิ่งเลิกกับสามีต้องการคนรักษาแผลใจมาคุยมันไม่ได้
ใช่เราว่าแล้วเราพูดเสริมอีกนิดนึงเนาะตัวแม่น้ำหนึ่งเองเนี่ยไม่อยากจะออกมาพูดแบบอะไรมากมายเพราะว่าตัวนางเองก็มีคนคุยซึ่งไม่ใช่คนนี้
อ๋อ
เก็ตมา
ก็เหมือนกับคุยไปเรื่อยๆคือคุยแก้เหงาอ่ะ
คือนางก็บอกว่าตอนนี้นางกำลังแบบเหมือนแบบอยู่ในช่วงแบบ มันคนมันดาวอ่ะ
อืม
ก็เลยคุยแต่ว่ายังไม่อะไรเกินเลยเพราะว่านางเองก็มีลูก
นั่นน่ะสิ
จะทำอะไรนางก็คิดถึงลูกนางมากๆใช่ก็ต้องรอดูต่อไปว่าสรุปแล้วดราม่ามหากาพย์ครั้งนี้จะจบลงที่ตรงไหนคุณผู้ชมค่ะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้หญิงทั้งสองฝ่ายแล้วว่าทางฝั่งเมียฝั่งนู้นน่ะ
ลูกนางก็เล็กอยู่ด้วย อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าประชดหรือว่าจะเอาเงินจริงๆ2 ล้านบาทแต่เราว่าการประจานน่ะไม่ดีหรอกเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นคดีความ
อืม
ส่วนผู้ชายต้องเลือกแล้วให้จบถ้าผู้ชายเลือกที่จะเหยียบเรือสองแคมแบบนี้เราว่าทัวร์จะลงผู้ชายก่อน
อืม
ส่วนแม่น้ำหนึ่งตอนนี้เราว่าถ้ารู้ว่ามันเป็นประเด็นแบบนี้ถ้าเป็นเราเราไม่ยุ่งแล้วนะ
ใช่ต้องถอยแล้ว
ต้องถอย
อืม
ต้องให้เขาจบกันก่อนหรือว่าจะยังไงก็ตามคือไปเคลียร์กันให้เสร็จ
มันไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้มมันได้ไม่คุ้มเสียนะฮะเอาไปต่ออันนี้ UNCUT เวอร์ปะ
จริง มา พอ เวอร์มาก
อันนี้เล่าละเอียดเลยนะ
นี่เธอข้อมูล insight มากฉันอ่านเจ๊มอยฉันก็ว่าคอมเมนต์ที่เขาพิมพ์กันมาเนี่ยชัดเจนแล้วนะมาฟังแอนนา
ฉันเล่าเลย
ชัดหนักกว่าเดิมอีกคุณผู้ชมอ่ะ
อ่ะ ข่าวนี้นะคะเขาบอกว่ามีสามีอย่างเป็นทางการแล้วกับเจนนี่ยิวนะคะเข้าพิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกสาวด้วย
ตกลงเป็นลูกสาวหรือเป็นน้องสาว
น้องสาว แหมกระเทยเขาก็เรียกลูกสาวไงลูกสาวได้ดี
โอเค ก็ถือฤกษ์ค่ะ
ถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยสิ
วันที่11เดือน11นี่โอ้โหสวยมาก นี่
1111เห็นไหมล่ะ
สวยจริงๆเลยนะต้องบอกว่าน้องฉัตรเนรมิตหน้าให้นะคะแล้วก็ดูแลลุคให้ซึ่งต้องบอกว่าเจนนี่สวยมากๆ
ค่ะ ก็เขาเรียกว่าเข้าพิธีเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการ
ค่ะ แต่งงานที่ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็มีการแห่ขันหมากพิธีส่งในตอนเช้านะคะแล้วก็มีการไลฟ์สดความอลังการต่างๆเนี่ยให้
ใช่
FC ได้ดูกันด้วยนะคะมีฝนตกปรอยๆนะแล้วก็บอกว่ามีเพื่อนๆมีญาติๆเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะอยู่นะคะก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลย นะสวยงามมากจริงๆนะคะ
นั่นเห็นไหม
ทุกคนมากันเยอะ
เจนนี่ลิลลี่แต่พ่อเขาไม่ได้มานะ
แต่คุณพ่อไม่มาแต่ไม่ได้มีดราม่านะทุกคน
พ่อก็แสดงความยินดีมาด้วย
ใช่
นะฮะ
นี่ลิลลี่ปะเนี่ย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสดชื่นนะเมื่อวานนี้นะฮะเพราะว่า
ใช่
ต้องยอมรับว่าเจนนี่ก็ฟันฝ่าอะไรมาเยอะผ่านอะไรมาหนักแล้วเขามีแววว่าจะแต่งงานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะในที่สุดเขาก็ได้แต่งนะ
ซึ่งจริงๆแล้วดูตามอายุดูตามหน้าที่การงานดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเจนนี่เขาก็พร้อมแล้วนะก็25ก็มีลูกได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีๆทั้งฤกษ์ดีมีเพื่อนฝูงมายินดีนะคะคุณพ่อถึงไม่ได้มาก็ส่งข้อความมายินดีนะคะ
นะฮะ
เนี่ยแล้วพอ
น่าจะดีขึ้นนะ
ใช่
อย่างน้อยจะได้โฟกัสเรื่องการทำงานละตอนนี้อย่างน้อยก็แต่งแล้วอะ
แล้วก็มีลูก ใช่แล้วก็มีลูกซึ่งเมื่อวานนี้นะคะซึ่งวันนี้12พฤศจิกาเนี่ย
เขาจะมีไลฟ์สดด้วยนะฮะแบบว่ามีไลฟ์สด่พูดคุยความรู้สึกหลังแต่งงานว่าเป็นยังไงบ้าง
บ่ายสอง ใช ใช่โอ้โห
คือเจนนี่เป็นเด็กน่ารักนะฉันบอกก่อนว่าเวลาที่อยู่หลังไมค์เวลาคุยกันอย่างเงี้ยเขาเด็กน่ารักนะเขาเป็นเด็กดีเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่เวลาที่อยู่หน้าจออยู่ที่อยู่กับแฟนคลับหรืออยู่กับคนที่มาแรงใส่ร้ายใส่นางก็ร้ายไง
จัดเต็มใช่ไหม
นางเป็นคนไม่ยอมคนไงมันเลยกลายเป็นว่าลุกนางบางลุกเนี่ยคนก็หมั่นไส้หมึดหมัดแบบไม่ชอบ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่รู้จักได้แบบรู้จักสนิทชิดใกล้เนี่ยก็จะรู้ว่านางเป็นคนจริงใจนางเป็นคนตรงๆ
อ๋อชัดเจน
แม่หนูไม่ลดนะ100,000 100,000คือ100,000โอเคจบเงี้ยเข้าใจปะ
เออ เออก็ต้อง ยินดีกับเจนนี่ด้วย
เวลาเรียกทำงานไง
อ๋อ
เจนนี่100,000ไม่ลดเหรอลูกแม่ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ลดแม่แม่ไม่ได้คือแม่ไม่ได้
เออ เออ ชัดๆก็เป็นคนน่ารักน่ารักคนหนึ่งอย่างที่พี่นาได้เจอนะคะ
ชาร์จน้องเป็นคนตรง นะฮะ
โอเคก็เดี๋ยวรอข่าวดีที่ลูกจะออกมา
ก็แสดงความยินดีกับน้องเจนนี่ด้วยเนาะวันก่อนยังนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายพี่อยู่เลย
นะ เออ
นั่งไปทำงานด้วยกันไปถ่ายคลิปไม่น่าเชื่อเลยผ่านไปไม่กี่ปี2ปีนะแต่งงานละดีใจด้วยนะฮะอ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว
เออ มีลูกแล้วอะ ใช่
เต็มอิ่มไหม
ฉันอิ่มนะ
วันนี้ข่าวแน่นและ exclusive คือฉันเชื่อนะว่าข่าววันนี้จะกระจายไปอีกหลายช่อง
วันนี้ จริงแล้วก็เผ็ดมันในช่องทีวีก็ข่าวแน่นมากแล้ว UNCUT ของเราก็แซ่บมากเด็ดมากคุณผู้ชมเจอเรื่องราวแบบนี้ได้ใหม่นะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 10:10
10:10 น.
ใช่
10:10 นะฮะวันนี้ลาคุณผู้ชม่ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ใช สวัสดีค่ะ
เผ็ดมัน UNCUT